ครับสวัสดียามเช้าครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับโอ้ เจ้านมเย็นมาแล้ว นี่ครับ ทำทางอย่างสวยเลยครับอาจารย์เหลา <laughs> จะไหวหรือเปล่า เมื่อวานผมไปวิ่งหินมานะเมื่อวานจอด คนอื่นจอดแต่ผมไปวิ่งหิน ได้4 เที่ยวนะครับ วันนี้ก็วิ่งดินต่อครับ กับงานชลประทานนะครับ จัดเต็มเลยลุง โอ้เจ้ามาร์คทูนี้นิ่มมากครับ อันนี้พี่มอสพาสาวมาด้วยนะ มาคุมครับมาคุม เมียมาคุมถึงที่นะครับ โอ้สลักวงกีขนาดหลวมอ่ะ ก็ยังขับไม่ดังอ่ะเอ้า ดูครับ เอ้าดูท่านผู้ชม โอ้มาตรฐานครับ ดู ขนาดสลักปุ้งกีหลวมแรงมากครับ ไม่มีดังไม่มีลั่นครับดูนะครับดูนะครับ ไม่มีดังไม่มีลั่นเลยนะครับ แสดงว่าแบบมันนิ่มมากจริงๆนะครับทั้งรถทั้งคนขับนะครับ ไปเลย มา ถึงคิวเราแล้วนะครับ รถผมมันก็จะรกๆหน่อยนะท่านผู้ชม เพราะว่ามานอนบ่อครับไม่ค่อยได้จัดรถเท่าไหร่นะครับ กระจกไม่ค่อยใสเลย ใครที่สอบถามมานะครับ แบบถามกันมาเยอะมากเลยในแชทนะครับ ว่า รถผมเครื่องเท่าไหร่ประหยัดน้ำมันไหมนะครับ ตอบได้เลยว่ารถผม 240 JO8E คอมมันเร็วครับประหยัดน้ำมัน นะครับ แล้วก็จะมีบางคนนะครับถามมา ทำรถทำอะไรมาบ้างนะครับทำไมถึงประหยัดน้ำมัน ผมก็บอกไปว่ามีเทอร์โบแล้วก็ remap นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ใครที่กำลังจะเลือกซื้อนะครับ ถ้าคุณคิดว่า คือ คุณแบบไม่เล่นนะครับ ขับแบบจริงจังนะครับคือ แบบว่าไม่เหยียบเยอะเกินไม่เหยียบเล่นถ้าเหยียบเล่นหมดเยอะอยู่แล้วครับเครื่องใหญ่นะครับแต่สำหรับผมว่ามันถ้าเราเหยียบน้อยๆเนี่ยมันก็กินเท่าเครื่องเล็กนะครับกินน้ำมันเท่ากันนะครับ หรือบางงานอาจจะประหยัดกว่าด้วยซ้ำนะครับบางงานนะครับ เอาละผมใช้มาก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับเกี่ยวกับเครื่องยนต์ แล้วก็เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าเกี่ยวกับ คือไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่เคยเจอปัญหา นะครับตั้งแต่ใช้มานะครับเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้านะครับมีแค่เจอแค่ปัญหาระบบเทอร์โบอย่างเดียวครับเทอร์โบมันหลวมนะครับ เนื่องจากการที่เขาใช้งานมานานนะครับ พวกระบบไฟฟ้าอะไรยังไม่เคยเจอนะครับ JO8E นะครับหลายคนบอกว่าคอมมันเร็วมันจุกจิกนะครับ รถผมไม่เคยซ่อมเลยนะครับ ไม่เคยซ่อมหมายถึงก็ไม่ได้ว่า แบบไม่เคยเข้าอู่นะก็คือไม่เคยซ่อมเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์เกี่ยวกับ ระบบไฟฟ้านะครับจะมีก็แต่ว่าใส่เทอร์โบเพิ่มเข้าไปนะครับ แค่นั้นนะครับ <coughs> บางคนเขาเคยขับแต่ปั๊มสายไงเขาก็มีความคิดเดิมๆที่ว่า เขามาเร็วมันระบบไฟฟ้าเยอะอะไรนู่นนี่นั่นเดี๋ยวฝุ่นเข้ามันก็รวน แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับมันต้องแบบ ยอมรับ อนาคตด้วยยอมรับแบบความคิดใหม่ๆยอมรับสิ่งใหม่ๆนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะขับแต่ปั๊มสายไปตลอดชีวิต นะครับ คือมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ แต่สำหรับผมว่า common rail อ่ะ ขับสบายนุ่มนวลนะครับ ถ้าเราเซตรอบเซตอัตราทดให้มันดีๆอ่ะคือวิ่งในบ่ออะไรเงี้ยเราไม่ต้องกลัวเลย ไม่ต้องกลัวที่ว่ารถมันจะหมด เพราะว่ารถผมอ่ะไม่มีหมดเลยนะรถผมคือมีแต่มันจะพังอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราบืนต่อไปอ่ะ มีแต่เฟืองท้ายมันจะไปอย่างเดียวนะครับ เนี่ย นะครับ ขึ้นบ่อแบบนี้ก็ คือขึ้นง่ายกว่าปั๊มสายเยอะนะครับ บอกเลย ไม่ต้องเหยียบเยอะด้วย แล้วเราคันเร่งเราคุมได้แบบได้ดีอ่ะ มันจะคุมน้ำมันได้ที่คันเร่งเลยนะครับ มันจะประหยัดก็ต่อเมื่อที่เรา ไม่เหยียบเยอะนะครับ นี่ เห็นไหม แป๊บเดียวเองถึงเกียร์3แล้ว <laughs> ปั๊มสายเหยียบก็จะถึงเกียร์3ทุกวันนี้เขามีแต่เน้นรถประหยัดนะครับ ไม่ได้ว่ารถแรง นะครับ เน้นประหยัดแล้วก็แรงด้วยแหละ นั่นแหละนะครับ แต่แรงมากก็ไม่ดี แรงมากก็มาคู่กับพังครับ นี่นะครับ ความร้อนก็จะขึ้นประมาณตรงกลางนะครับ แต่ว่าไม่เกินกลางเท่าไหร่นะครับ รถผม หม้อน้ำมีเนียมนะ ไม่แน่ใจว่า4ช่องหรือเปล่า ไม่ได้นับ หม้อน้ำน่าจะ2ช่องนะครับหม้อน้ำ ถ้าช่องเยอะมันก็ยิ่งระบายความร้อนได้ดี นี่ <coughs> common rail ถ้าเราเอามาเช็คดีๆ คือ เช็คพวกตั้งวาล์วหรือไม่ก็เช็คเทอร์โบ เช็คพวกหม้อน้ำเช็คอะไรดีๆนะครับ แล้วก็ดูแลพวกระบบสายไฟดีๆ ผมว่าเป็นแบบ คือดีกว่าปั๊มสายเยอะนะครับ จากใจคนขับ <laughs> นะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าแบบคนโบราณโบราณเขาก็จะชอบปั๊มสาย แต่ก่อนผมก็ว่าปั๊มสายมันดีนะ แต่พอผมได้มาขับ common rail นะ แล้วผมกลับไปขับปั๊มสายเหมือนกลับไปขับเจ้านมเย็นอะไรเงี้ยมันคนละ feel กันเลยครับ คือ ปั๊มสายมันจะต้องเหยียบเยอะมาก แล้ว common rail อ่ะเราเหยียบนิดหนึ่งอ่ะมันก็ขึ้นแล้วตามขาแล้วมันประหยัดกว่าด้วยนะครับ ปั๊มสายนี่เกียร์หนึ่งนี่ต้องลากแบบ อืนเลยอ่ะแต่ common rail เราเหยียบเบาๆปุ๊บมันก็ขึ้น เองสบายๆเลยครับ นี่เลี้ยวนี่ <coughs> วิ่งดินมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคือผมวิ่งดูแล้ว นะครับ มันอยู่ที่รอบรถเราครับบางคนไปซื้อรถมา ก็ว่า เอามาวิ่งดินไม่ได้รถมันหมดแต่จริงๆแล้วรถคุณรอบเร็วคุณไม่ได้ดูหรือเปล่านะครับ เราก็แค่ไปหาเฟืองสับเอาครับมันก็วิ่งได้แล้วนะครับ แต่แล้วแต่คนชอบแล้วแต่ความถนัดแต่ผมถนัดรอบเร็วครับผมขับรอบเร็วประจำแล้วผมจะรู้ว่า รอบมันต้องใช้ยังไงออกตัวยังไงนะครับ จะต้องเลียคลัตช์เยอะหน่อยนะครับถ้าทางหนืด โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไม่มีอะไรมากไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดติดตามด้วยครับ